แล้ว พวกเจ้ากรรมนายเวรที่มานั่งด่ากูเนี่ย ใครด่าเธอ เธอรู้หรือเปล่า ทำไมเธอไม่มีความสุข แทนที่เจ้ากรรมนายเวรจะอนุโมทนาบุญกับเธอ เธอจะได้มี เธอจะรู้อยู่แก่ใจว่ามันจะมีความสุขอยู่ในตัว มันจะอิ่มเอิบ วันนั้นเธอจะไม่อยากพูด วันนั้นเธอจะไม่อยากอะไรกับใครทั้งนั้น เพราะมันอิ่มเอิบอยู่ในใจ นั่นคือบุญที่มันอยู่ในใจที่เราได้รับ แต่เธอไปใส่บาตรเมื่อวาน เธอดิ้นทั้งวันทั้งคืนยันเมื่อเช้าน่ะ แล้วเธอเนี่ยแหละ พี่หนูนาถึงได้บอกว่า แรงแห่งกรรมน่ะมันแรงนะ เพราะเธอเขาไม่ได้รับส่วนบุญ เพราะเธอไม่ได้ทำด้วยใจ เพราะเธอไม่ได้ตั้งใจทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ผลบุญมันถึงไม่ส่งให้เธอไง มันก็ย้อนกลับไปเพราะความอาฆาตมาตร้ายคนอื่น เธอสาปแช่งคนอื่น ทุกอย่างเธอร้อนเองลนเองจ้ะ นี่แหละเขาเรียกว่าแรงแห่งกรรม ถ้าเธอเขาเจ้ากรรมนายเวรได้รับส่วนบุญส่วนกุศล หรือว่าเธอมีความสุขเพราะเธอตั้งใจ เธอจะไม่เป็นแบบนี้ อีหลี <laughs> อีหลีจ้า เธอจะไม่เป็นแบบนี้เลย แต่เพราะอะไร เพราะเธอไม่ได้ทำด้วยใจ เธออย่าคิดนะ การที่ทำอะไรมันไม่ได้ทำด้วยใจอ่ะ เธออย่าคิดว่าเธอจะมีความสุขนะ ยิ่งเธอไปทำบุญสาปแช่ง ยิ่งเธอไปทำบุญเพื่อที่จะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเธออุทิศยังไง เธออุทิศยังไง ถามว่าฉันเกลียดเธอไหม ฉันไม่เคยเกลียดเธอนะ ทุกวันนี้ฉันก็ไม่เคยเกลียดเธอ แต่แค่ฉันเห็นต่างเธอ ฉันเห็นต่าง ฉันเห็นในสิ่งที่เธอพูดออกมาหรือกระทำออกมามันไม่ถูก มันเป็นการใส่ร้ายคนอื่นน่ะ เพราะเธอไม่เคยทำบุญด้วยใจ เธอทำเพราะแรงอาฆาต การที่เราจะทำบุญเราต้องตั้งใจ ตั้งจิตอธิษฐาน ไม่มีการสาปแช่งใคร แล้วถ้าให้เจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกัน กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยพูดเคยก่อหรืออดีตชาติหรือปัจจุบัน ขอให้เราอย่ามีเวรจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกัน ขอให้ทุกคนที่กำลังนั่งด่านั่งว่าข้าพเจ้าขอให้เขามีความสุข เขาเป็นทุกข์ขอให้เขาพ้นจากทุกข์ เขามีสุขขอให้เขาสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้าก็จะหุบปาก ข้าพเจ้าก็จะไม่ต่อกรรมต่อเวร สิ้นสุดกันภายในวินาทีนี้ นี่คือการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร แต่โอ้ยง้างปากมันออกมาเลยลูกจ๋าวิญญาณลูกอยู่ไหนมันไม่ไปไหนแล้วลูกคอยบ่ไปใส่ดอ โอ้ยคอยไปใส่บาตรมื้อเช้านะนะเมื่อวานกูไปใส่บาตรที่พวกมึงนั่นน่ะ มึงได้พวกมึงยังไม่ได้รับเหรอเดี๋ยวกูเปิดก๊อกน้ำตรวจทำกูจะเปิดก๊อกน้ำเนี่ยอุทิศอะไรนะตรวจน้ำให้พวกมึงโอ้ยอย่าไปใส่เด้อลูกเอาบอนมาเอาบอนมา เอาบอนมาเอาบอนมาอ้าปากตบปากมันลูกลูกกูไม่ไปไหนลูกกูอยู่กับกูลูกกูจะไม่ไปไหนลูกกูอยู่นี่เพราะว่าจิตวิญญาณลูกกูมันแรงโอ้ยพี่น้องค่ะ แม้กระทั่งลูก ก็ยังไปดึงเขาไว้ ลูกกูไม่ไปไหนนะลูกกูอยู่กับกูตรงนี้อย่างงั้นอย่างสี่พี่น้องเอ้ย แม้กระทั่งวิญญาณของลูกยังไม่ปลดปล่อยยังไม่อยากให้เขาไปไหนยังอยากให้เขาวนเวียนอยู่กับตัวเองเพราะจะได้ทำมาหาแดกแมนบ่อีภาคเมือง ด่าผู้ใดล่ะพี่หนูนา แมนบ่ เพราะอะไรเอามาทำมาหาแดกเอามาอ้าง มีแต่คนเขาอยากให้ลูกไปผุดไปเกิด มีแต่อยากคนเกิดมาชาตินี้ ก็กรรมไม่รู้ทำแต่ชาติปางไหนถึงตายแบบนี้ก็บอกคิด โอ้ยเกิดชาติหน้าไปพูดไปเกิดเด้อลูกเด้อเมิดกรรมเมิดเว้นเด้อใส่กรรมชาตินี้ชาติเดียวเกิดชาติหน้าจังสั้นจังสี่ก็ว่าไป ลูกกูอยู่กับกูง้างปากมันเลย วิญญาณลูกกูน่ะแรงโอ้ย จ้า ให้ข่อยหัวก่อนพี่น้องข่อยยังหัวว่าท่านไหนนี่ อีหยังของสู อีหยังของเธอ เกิดมานี่จนหมอยสิงอกแล้วเนี่ย45 46แล้วเนี่ย มึงบ่ฮู้จักเด้ บุญเป็นยังไงบาปเป็นยังไงการอุทิศบุญอุทิศกุศลให้คนให้ผีให้อีหยังนั่นน่ะมึงบ่รู้จักบ่ ถ้ามึงสร้างไผมึงต้องอุทิศให้เขามีความสุข มึงลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แผ่เมตตานั่นให้เขามีความสุขเขาจะได้ลดแรงอาฆาตเขาจะได้ลดแรงเป็นศัตรูลง แต่ถ้ามึงยิ่งอาฆาตมาดร้ายเขามันยิ่งไปเพิ่มทวี กับกรรมนั่นน่ะมันให้มันตีขึ้นมาแล้วอูอีภาคมึง เขาวัดจังใด เขาวัดจังใด ไปศึกษาเคยศึกษาไหมเรื่องธรรมนะ ว่าการให้อภัยเป็นยังไง การให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ผ่อนผันลดผ่อน กรรมเวรซึ่งกันและกันเขาทำยังไง บ่แม่นเขาสุมไฟ บ่แม่นเขาเพิ่มกรรม หยุดที่เรา หยุดที่เรา พูดให้มันพอดีอย่าใส่ร้ายป้ายสีอย่าพูดเกินเลยอย่าพูดแค่อยากเอาชนะ บ่มีผู้ใดอยากไปดึงลูกเธอขึ้นมา ไม่มีใครพาดพิงถึงลูกเธอขึ้นมาเพื่อที่จะดึงจิตวิญญาณนั้นมาถมมาถุยไม่มีหรอก แต่เธอเอาขึ้นมาพูดก่อน เธอหยิบยกลูกเธอขึ้นมาสุดท้ายคนอื่นเขาก็พูดตาม